ต้นไม้อะที่อายุมากๆเราก็ต้องดูแลเปรียบเทียบเหมือนคน
ครับ สูงอายุ
เออสูงอายุเราก็ต้องดูแลเขาดีให้พวกวิตามินเขาเยอะๆพวกอาหารอาหารเขาเยอะๆเขาก็จะให้คุณภาพเราออกมาดีไง
ครับ อืม สวัสดีครับ
ครับ
ลุงพรเกษตรก้าวไกลครับ ตอนนี้ยืนอยู่ที่สวนคุณตุ้มแล้วก็คุณตู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองใช่ไหมครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองครับ
ครับ
<laughs> อันนี้คือเจ้าของสวนนะครับ คุณตุ้มนะครับคุณตุ้มสวัสดีครับ นี่คือผู้จัดการสวนคุณอนันต์ใจกล้า
สวัสดีครับ
นะหรือคุณต๊อกนะครับ ผมมาเห็นที่สวนแห่งนี้มีทุเรียนอายุหลากหลาย อายุตั้งแต่สูงเป็นร้อยปี
ครับผม ครับผม
อายุน้อยๆ ทีนี้ผมสนใจว่าการดูแลทุเรียนที่สูงอายุเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเทียบกับคนเนี่ยแบบสูงอายุแล้วต้องดูแลเป็นพิเศษ ทีนี้สวนเนี่ยผมสังเกตดูมีการบริหารจัดการที่ดีมากๆนะครับผมสังเกตดูนะ
Okay.
ทีเนี้ยตรงเนี้ยผมเองผมไม่รู้ผมไม่มีประสบการณ์ ผมก็เลยอยากให้ทางเจ้าของสวน แล้วก็ผู้จัดการสวนช่วยอธิบายหน่อยนะครับ อย่างต้นที่ข้างหลังเนี่ย มันผมดูอายุเยอะนะครับ
ตอน
พันธุ์อะไรครับ
นี้พันกันยาวครับ
พันธุ์ก้านยาวครับ
อายุก็ประมาณห้าสิบห้าสิบปีขึ้นครับ
ห้าสิบปีขึ้นต้นด้านหลังของผมเนี่ยครับ
ครับ ตอนนี้มีลูกอยู่ประมาณสองร้อยกว่าลูกครับ
มีลูกอยู่สองร้อยกว่าลูกครับ ก้านยาวนะฮะหายากนะครับ สมัยก่อนนี่นนทบุรี
ครับหายากครับ
แต่นี่ก็ที่ระยอง
ครับ
ครับผมฮะ
แต่เนื้อ รสชาติไม่ไม่ไม่แพ้นนท์ครับ
รสชาติไม่แพ้ที่นนทบุรี
ครับ เพราะว่าเราดูแลดี
ครับ
เรื่องทางดินเรื่องทางใบ
อืม ครับ
เราเราให้อาหารมาดีไง
ให้อาหารดี
แต่เนื้อมันก็ได้คุณภาพที่ออกมาดี
ครับ
เพราะว่าต้นไม้อะที่อายุมากๆเราก็ต้องดูแลเปรียบเทียบเหมือนคน
อืม ครับ สูงอายุ
เออสูงอายุเราก็ต้องดูแลเขาดีให้พวกวิตามินเขาเยอะๆพวกอาหารอาหารเขาเยอะๆเขาก็จะให้คุณภาพเราออกมาดีไง
ครับ อืม ครับ
อย่างเงี้ยในน้อยๆเนี่ยเราก็ให้เขากินอาหารทางดินอ่ะ
ครับ
เราใส่ไปต้นละหลักกิโลเนี่ยคือ
เอาไปชี้หน่อยตรงไหนครับกินอาหารทางดิน
เออเราสมมุติว่าเราหว่านปุ๋ยไปต้นละต้นละหนึ่งกิโลเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะใส่ทีเดียวจบ
อืม
เราใส่กิโลหนึ่งแต่อีกประมาณสิบวันหรือสิบห้าวันเราก็ต้องมาเติมให้เขาอีกกิโลหนึ่งคือให้เขาได้มีกินตลอดไง
อืม มีกินตลอด
ทีนี้กำลังก็ดีเขาก็ให้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นนี่ครับ
อ่า
นะครับ
ถ้าสมมติว่าเอาอย่างสมมติว่าก้านยาวต้นนี้นะตั้งแต่ก่อนที่ให้ผลผลิตเนี่ยเริ่มต้นยังไงก่อนครับเอาแบบละเอียดเลยสมมติ
เอาเราจะเราเราจะ เราจะเอาพื้นฐานแรกคือเอาทางดินให้ดีก่อน
ครับ ทางดินให้ดีก่อน
เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเราจะให้สมบูรณ์เราจะให้ผลผลิตดีคือหนึ่งเราต้องทำดินให้ดีก่อน
ครับ ทำดินให้ดีก่อน
นะครับถ้าดินดีต้นไม้ก็งามรากมันกินอาหารดี
ทำดินยังไงดินดีเนี่ย
คือดินดีเนี่ยคือเราปรับสภาพดินแล้วเราก็ช่วยให้รากพืชมันแตกมากขึ้น
ครับ อืม
โดยที่ว่าเราใช้ ยาบางตัว
ครับ
ที่ว่าฉีดรอบโคน
ฉีดรอบโคนอืมครับผม
อ่า ทีนี้รากไม้รากฝอยมันก็จะแตกเยอะมันก็จะกินอาหารได้ดี
ครับ
พอกินอาหารได้ดีมันก็ขึ้นไปสู่ลำต้นขึ้นไปสู่ใบมันก็เนี่ยอย่างที่เห็นครับสภาพ
อื
อ่าครับผม
มครับ คือเรื่องของการเติมทำดินให้ดีเติมปุ๋ยเติมอะไรต่างๆเนี่ยรายละเอียดมันปลีกย่อยพอสมควรใช่ไหม
พอสมควรครับ
ถ้าเกิดว่าผู้สนใจเนี่ย โทรถามผู้จัดการสวนเนี่ยทางเจ้าของสวนจะว่าไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ครับได้
<laughs> ได้เลยนะ
ครับคุยวิชาการสวนได้เลยครับ
อ๋อคุยได้เดี๋ยวตอนท้ายเราจะให้เบอร์ไว้ครับเผื่อว่าคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่ปลูกทุเรียนเนี่ยผมคิดว่ามีปัญหาเยอะเช่นรากเน่าโคนเน่า
ครับผมครับ เยอะครับ รากเน่าโคนเน่ามีปัญหาเยอะครับ
มีปัญหาเยอะ
ถ้าเราแก้เชื้อในดินไม่หมดทุเรียนก็จะเป็นโรคไอ้ไวทอปธอร่ารากเน่าโคนเน่าตลอด
อืม อ่ะ
อ่ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ผมถามผู้จัดการสวนนิดนึงผู้จัดการสวนมีประสบการณ์เรื่องการปลูกทุเรียนมากี่ปีแล้วครับ
ผมเกิดมาลืมตามาเจ็ดผมก็เห็นสวนทุเรียนเลยครับเพราะที่บ้านผมเองก็มีสวนทุเรียน
อืมเป็นคนที่ไหนครับ
ผมคนอำเภอแกลงครับ
อ๋อที่นี่เลยโดยตรงเลย
ครับผมครับผม
อ๋อเลยก็อยู่กับทุเรียนมา
อยู่ทุเรียนมาตั้ง
เรียกว่าครึ่งชีวิตฝ่าชีวิต
ครับ
โอ้โห
ลืมตามาก็เห็นต้นทุเรียนเลยครับ
โอ้ก็เลยเข้าใจทุเรียนอย่างดี
ครับผม และและความผูกพันครับผมทุเรียนคือผมเป็นคนเดียวรักต้นทุเรียนมาก
ครับ
ชอบ
อืมอืม
ก็ให้ไปเรียนผมยังไม่เรียนผมต้องมาหาทำสวน
อืมครับผม
อืม
ครับ
ทีนี้ก็ได้ประสบการณ์มาเรื่อยๆ
อ่ะสรุปว่าผมเชื่อมั่นเลยในฝีมือ นะครับ เราอยู่กับทุเรียนรักทุเรียนเนี่ยรู้ไหมว่าทุเรียนชอบไม่ชอบอะไรยังไงบ้าง
เพราะเราต้องใส่ใจให้ดูเราต้องมาดูเขาว่าใบเขามีออร่าไหมใบก็โศกก็เศร้าเราก็ต้องมาดูที่โคนแล้วว่าขาดอาหารอะไรมั่ง
ครับ
เราก็ต้องเติมอาหารนั้นเข้าไปให้เขา
อืม
ตื่นเช้ามาแล้วเราต้องเข้าสวนไปดูก่อนทุเรียนเราใบเป็นยังไงพอได้แสงแดดเราใบจะเราจะมีออร่าไหมใบ จะรับแสงแดดดีไหมถ้าเราเข้าไปที่เราเอามือกำใบอย่างเงี้ยถ้าใบกรอบๆเงี้ยคือทุเรียนเรามีปัญหาแล้วใบไม่ดีแล้ว
ครับ อืม
เราก็ต้องเอาอาหารบางตัวมาเติมให้เขาอย่าให้ใบมันบาง
อืม ครับ
ใบทุเรียนถ้าใบหนาก็ยิ่งรับอาหารได้ดีปรุงอาหารได้ดีเพราะทุเรียนจะกินอาหารอยู่ที่ขอบใบครับ
อืม ครับ สังเกตจากใบ
ครับผมถ้าใบกรอบคือไม่ดีอันนี้ของผมไม่มีกรอบเป็นไหม
อืม โอ้โห ต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะ
ครับผม เราต้องใส่ใจครับมันเพราะมันเป็นรายละเอียดที่ว่าซับซ้อนมากก็เรื่องทุเรียน
อืม
คนทำสวนเก่งระดับไหนผมคิดว่าเรียนเรื่องทุเรียนเรียนไม่จบครับแต่ต้องศึกษาและพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืม
ต้องต้องตามให้ทันโลกครับ
โอเคครับ
มันขาดพวกไอ้ ขาดขาดพวกแคลเซียมขาดพวกสังกะสี
อืม
อ่าใบมันจะบาง
ใบมันบางมันกรอบ
ครับ ครับ
อืม
แล้วเราก็เติมพวกแม็กตรงนี้ไป
ชาวสวนก็เรียกว่าใช้มือจับดูได้เลยดูดูออกเลย
ชาวสวนบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทุเรียนใบกรอบเป็นยังไง
โอ้
คือแต่จะทำผ่านๆไปแต่ชาวสวนที่ว่าสวนนั่นๆจริงๆเขาก็จะรู้ว่าใบกรอบเป็นยังไง
ครับ อืมอืม
นะครับผม
ครับผม
อย่างทุเรียนคุณภาพดีต้นหรือว่าใบควรเป็นยังไงคะ
คุณภาพดีทุเรียนใบต้องชุ่มมันครับ คืออย่างนี้ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างกันยาวตัวนี้ถือว่าแปดสิบอย่างชนีตัวนั้นถือว่าแปดสิบ
อืม
ทุเรียนใบดีคือใบต้องใหญ่
น้ำ
ใบต้องยาว
อืม
ถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้อย่างนี้โอเคครับอย่างนี้ใบเต็มร้อยครับ
ใบเต็มร้อย
ครับอย่างนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
อย่างนี้เต็มร้อยครับใบเขาจะใหญ่จะยาวเห็นไหม
ครับ
ถ้าทุเรียนใบเขาไม่ใหญ่ไม่ยาวเขาก็รับอาหารได้น้อยไง
อืมอืม
คือนั่นเริ่มมีปัญหาแล้ว
อืมอันนี้ถือว่าสมบูรณ์
ครับผม ครับอันนี้ถือว่าสมบูรณ์ครับ
นะครับ ครับผมนะฮะอันนี้คือว่าเมื่อกี้เราพูดว่าปรับปรุงดินก่อนให้ดี แล้วก็ส่งผลไปที่ลำต้น
ครับ ใช่ครับ
นะครับ นอกจากดินแล้วเนี่ยปุ๋ยแล้วนะฮะปุ๋ยมีเรื่องระบบน้ำเห็นบางต้นเนี่ยมีสปริงเกอร์สามจุดบ้างสี่บ้างห้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เพราะว่าตรงนี้มันปัจจัยมันอยู่ที่ว่า
ครับ
เราเดินน้ำไปเนี่ยปลายเมนกับต้นเมนอ่ะน้ำจะแรงไม่เท่ากัน
ครับผมอือฮึ
อ่า ทีนี้ถ้าต้นเมนเราก็เอาถ้าต้นถ้า
ครับ พาพาพาชมหน่อยอ่ะพาชี้หน่อยครับนี่อย่างอย่างต้นเนี้ยระบบน้ำเนี่ย
อ่าถ้า ถ้าเป็นต้นเมนอ่ะเราก็เอาเอาแค่สามหัวน้ำก็แรงพอเวียงถึงทั่วกันหมด
ครับครับ
อันนี้มันเป็นปลายเมนเราก็ต้องใช้สี่หัวหรือห้าหัวเพราะเพราะต้นทุเรียนมันใหญ่ให้มันพอ
อ๋ อ คือถ้าแสดงว่าต้นต้นน้ำเนี่ยก็แค่ไม่ต้องกี่หัวใช่ไหมอย่างนั้นความหมาย
สามหัวอย่างน้อยครับ
สามหัว
ครับแล้วก็มาเพิ่มเป็นสี่
เป็นสี่
ครับจะมีสามหัวกับสี่หัวแค่นั้นเอง
อื
อ่าเพราะถ้าถ้าน้อยหัวเขาจะไม่พอกิน
มนี่เป็น โทษนะเป็นเป็นเขาเรียกว่าหัวยังไงแบบเนี้ย
อันนี้ก็เรียกหัวสปริงเกอร์เวียงทั่วครับอันนี้ความไกลจะอยู่ประมาณนี้เลยครับ
อ่ะอ๋อได้ได้ได้อยากไกลถึงนี่เลย
ครับผม
ครับผม
อันนี้พอเวียงไปก็มันก็จะชนกันหมด
อืม
รากเขาก็จะได้กินอาหารทั่วทุกทุกทุกพื้นที่
ครับ อย่างต้นเนี้ยหนึ่งสี่จุดนะสี่หรือห้า
ห้าครับ
ห้าจุดครับต้นเนี้ย
ครับ
นะฮะครับแสดงว่าทุเรียนต้องการน้ำเยอะไหม
อันนี้เราจะให้เป็นเวลาเป็นนาทีครับ
ครับ
สมมติล็อกเนี้ยผมเปิดมาประตูหนึ่งมีทุเรียนยี่สิบต้น
ครับ
ผมก็จะตั้งไว้เลยช่วงลูกนั้นนี่ผมสามารถอัดน้ำได้สี่สิบนาที
อืม
สี่สิบนาทีนี่ใช้เวลาวันเว้นวัน
ครับ
อ่าถ้าเป็นช่วงดอกบานเราก็ต้องเบาน้ำมาเรื่อยๆแล้วแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ อืมอืม
มันต้องไล่น้ำขึ้นไปหามาก
อืม
ถ้าเป็นช่วงดอกกำลังบานแต่เราให้น้ำเยอะดอกมันก็จะร่วงหมด รับน้ำเยอะ
อ๋อ
เพราะทุเรียนเราจะสังเกตได้ถ้าถ้ามันเป็นพวงอย่างเงี้ยเวลาเขาได้น้ำเยอะดอกมันจะดีดออกอย่างนี้มันจะกลางหมด
คือ ครับ
อันนั้นคือรับน้ำเยอะไปแล้วมันจะร่วงง่าย
ครับ
อ่าแล้วทีนี้เราก็ต้องมีเขา
อืม
อ่าครับผม
แสดงว่าการให้น้ำแต่ละช่วงไม่เท่ากัน
ไม่เข้ากันครับ
อืมนะครับช่วงที่ออกดอกเนี่ยให้น้ำน้อยหน่อย
ครับ ครับ
ไม่งั้นดอกมันจะร่วง
ครับ
โอ้โหต้องเรียนรู้เยอะพอสมควร
ครับผม
นี่ครับผมมาที่ทุเรียนต้นนี้ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีสองขาเขาเรียกว่าวิธีอะไรครับแบบนี้
ก็เรียกทาบทาบขาติดกันทาบต้นติดกัน
ทาบขาเสริมรากเสริมขาอะไรเหมือนใช่ไหม
เสริมแต่สองสายพันธุ์ติดกัน
สองสายพันธุ์ติดกันเหรอต้นเนี้ยครับ
ครับครับผม อันนี้จะเป็นบางขุนนนท์กับชะนีคนละซี่
บางขุนนนท์กับชะนีกลซีกต้นนี้ครับ
ครับผม
อ๋อแสดงว่าลูกก็สองพัน
ของพันครับ
โอ้แล้วได้ผลดีไหมวิธีการเนี้ย
ก็ปีนี้ก็ได้พอสมควรอยู่ครับ
ครับผมนะฮะ
ครับ
ก็โดยสรุปว่าที่สวนคุณตุ้มแล้วก็คุณตูเนี่ยมีความหลากหลายมากทั้งหมดมีหกสิบไร่มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วทุเรียนเนี่ยอายุตั้งแต่ร้อยปี
มี มีหลายพัน หลากหลายสายพันธุ์ครับ ส่วนมากแล้วจะมีตั้งแต่หกสิบหกสิบปีขึ้นถึงร้อยปี
ถึงร้อยปี
ครับ
พันธุ์หลักๆคือหมอนทองใช่ไหม
หมอนทองกับชะนีครับ
กับชะนีเป็นสวนเก่าแก่ของจังหวัดระยอง
ครับผม
อ่ะทางเจ้าของสวนจะมีอะไรพูดคุยไหมครับตอนนี้ปิดท้ายรายการ
ก็ อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวชมสวนคุณตุ้มคุณตู่นะครับ
ครับ
ขอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ เก้า ถึง ห้าศูนย์ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าปรึกษาเรื่องการดูแลทุเรียนสูงอายุ หรือว่าไม่สูงอายุก็แล้วแต่นะครับ ผู้จัดการสวนพอแบ่งปันความรู้ได้นะครับ
ได้ครับโทรมาปรึกษาผู้จัดการได้เลยครับ
อ่าได้ครับ
เบอร์ผมก็ศูนย์เก้าแปดครับ สี่หนึ่งสองห้าแปดสี่สองครับ
ครับขอบคุณมากครับ
คุณ คุณอนันต์ใจกล้าครับ
โดยตรง
อานันต์ใจกล้าครับ
โดยตรงเลยครับ
ขอบคุณมากครับ วันนี้ผมลุงพรเกษตรก้าวไกลสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
ขอบคุณครับ